โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเกม Battle Cat กันเองนะ และตัวต่อมาที่เราจะมาดูกัน Gravi นั่นเองนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะมีเลือดอยู่ที่ 38,760 damage นะฮะก็จะอยู่ที่ 6,460 นะฮะ damage เฉลี่ยอยู่ที่ 1,076 ระยะการโจมตีนะฮะอยู่ที่ 150 โจมตีทุกๆ 6 วิ movement speed 8 knockback 2 ครั้ง แล้วก็เวลาในการ recharge อยู่ที่ 15 วินั่นเอง มีโอกาส 100% นะที่จะสร้าง Shockwave level 2 นั่นเองนะฮะไม่ได้ผลจาก wave แล้วก็ warp นั่นเองในร่างแรก แล้วก็ในร่างที่2นะฮะก็จะเพิ่มเลือดแล้วก็พลังโจมตีขึ้นมานั่นเองนะฮะแน่นอนเพิ่มระยะด้วย เลือดเพิ่มขึ้นเป็น 96,390 นั่นเองนะฮะแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 23,970 damage เฉลี่ยนะฮะก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 3,995 ระยะการโจมตีนะฮะเพิ่มขึ้นจาก 150 เป็น 230 นั่นเองนะฮะแล้วก็เวลาในการ recharge เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะเป็น 78 วินั่นเองนะฮะส่วน skill นะฮะก็ Shockwave level เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะจาก Shockwave level 2เพิ่มขึ้นเป็นเลเวล3นั่นเองนะฮะแล้วก็เพิ่ม skill Barrier Breaker แล้วก็ Resistance ต่อเอเลี่ยนเข้ามาด้วยนั่นเอง ส่วนในร่างที่3นะก็จะเพิ่มเลือดขึ้นเป็น 120,190 นั่นเองนะฮะแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 3770 damage เฉลี่ยนะฮะเพิ่มขึ้นเป็น 5,128 นั่นเองนะฮะหรือไป skill Shockwave นะฮะเพิ่มขึ้นจากเลเวล3เป็นเลเวล4ด้วยเองนะฮะนอกนั้นก็จะเหมือนเดิมเลยสำหรับเจ้า Gravi นะฮะก็จะใช้เงินในการเล่นมาอยู่ที่ 1,155 หน่วยนั่นเองนะฮะส่วนในร่างที่ 2 กับร่างที่ 3 ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น3,870 นั่นเองนะฮะใช้ค่าคอร์สเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ก็ดีขึ้นตามนั่นเองนะฮะตาม status ใช้เงินเยอะขึ้นแต่ก็ดีขึ้นเช่นกันนั่นเองนะฮะแนะนำไม่ใช้ร่าง 2 กับร่าง 3 ดีกว่า <laughs> ร่างแรกมันบางอ่ะมันบาง ส่วน combo ของไอ้เจ้า Gravi นะฮะจะ combo คู่กับไอ้เจ้า Curling Cat Unit Defense Up เพิ่มเลือดของแมวเรา 10% นั่นเองนะฮะส่วนผลไม้ที่ใช้ในการ evo ของไอ้เจ้า Gravi นะฮะก็จะใช้ Cat Food สีเขียวนะ3อัน สีแดง4อัน สีฟ้า7อัน แล้วก็สีเหลือง4อัน Epic Cat Food อีก3อันนะฮะแล้วก็อีก1ล้าน XP นะฮะในการ evo ก็ใช้ Cat Food เยอะ เยอะเลยทีเดียว ส่วน talent นะฮะยังไม่มีนะฮะยังไม่มี ก็ตอนแรกผมคิดว่ามันคล้ายๆกับแอร์นะ แต่ว่าไอ้เจ้าแอร์น่ะมันสาย snipe นะฮะไอ้เจ้า Gravi มันสาย tank skill คล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าทำคนละหน้าที่ไอ้เจ้าแอร์มันจะตีไกลนะฮะส่วน Gravi มันตีใกล้ แต่มันก็จะมี Shockwave นั่นแหละนะฮะก็เคลียร์พวกที่มันมี barrier ได้อยู่ ข้อดีของไอ้เจ้า Gravi นะครับก็จะเป็นเลือดเยอะนะฮะแต่โจมตีใกล้ <laughs> โจมตีใกล้แต่มันก็ recharge ไวพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็มี Shockwave ด้วย แถมมี Shockwave level 4ด้วยนั่นเองนะฮะในร่างที่ 3 ส่วนข้อเสียก็จะมีอยู่ตรงที่มันตีใกล้นั่นแหละนะฮะแล้วก็เดินช้านิดนึงเดินช้านิดนึงสำหรับเจ้า Gravi